มีแฟนใหม่เหรอ
ก็แบบ
แล้วเลยเหรอ
เขาบอกว่าอย่างเอออะ
พี่ท็อปพี่ท็อปเหรอคะ
เออ
มีก็มี
นี่
มีทั่วไปมีมี
มีมีหนุ่มจีบอยู่มีบ้าง
มีผสมเออมีบ้างมีบ้าง พี่จะไม่ถามสิไม่ถามหนูมันจะดูแบบมันมันจะมั่นอะไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊
มีแฟนใหม่เหรอ
ก็แบบ
แล้วเลยเหรอ
เขาบอกว่าอย่างนี้มีมีคนในวงการมาจีบ
อุ๊ย
คนในวงการมาจีบ
เป็นพระเอกเป็นพระเอกหนังนี้ มีไหม
ใครใครบอกอ่ะ
เขาไปออกรายการมาแล้วเขาเขินไงแบบคนชมหาคุณคุณท็อปงานคุณท็อปอุ้ย
อ๋อ อ๋อ
เขาไปหนุ่มเขาไปหนุ่ม
เออเออ
อ๋อพี่ท็อปพี่ท็อปเหรอคะ
เอออะ
เออเขาบอกเขาเขาเขินมากอาการออกมากเลยวันนั้นอะ
จริงไหม เขาไปหนุ่มเขาไปหนุ่ม
พี่จะไม่ถามสิไม่ถามหนูมันจะดูแบบมันมันจะมั่นอะ มันจะมันจะยังไงอะถ้าถามคือถามว่าว่า
แต่เขาบอกว่าเขาเขาคุณเป็นสเปคเขาไงแบบ
อืม มั้งไม่รู้นะสิเราก็ไม่รู้แต่พี่ท็อปน่ารักไปถึงว่า
เออ
เออเจอกันในวัยหนุ่มถึงไม่เคยเข้าซีนกันแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแก๊งแบบเพื่อนๆกันนะคะ
อืม
ใช่
มีดอกมงดอกไม้ไหมคะวันโอกาสพิเศษวันนี้อะไรอย่างงี้
ดอกไม้จากที่
เขามามา
เพื่อนๆให้ให้ทุกคนอยู่แล้วเพื่อนๆให้ทุกคนอยู่แล้ว
เพื่อนให้ทุกค น
มันมีโป๊ะไหมคะ
มีอะไรนะจ๊ะ
สัมภาษณ์ครั้งนี้จะมีโป๊ะไหมคะ
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊
แสดง
ชอบมากจับหูหนูก็เลยจับหูด้วยเหมือนพี่ถามแล้วพี่ก็แบบอะไรหนูก็เลยจับหูด้วยไม่มีไม่มีอะไรก็ก็ทุกคนก็มาแสดงความยินดีด้วยกัน
อ่า
แสดงว่ามีคนจีบมากกว่าหนึ่งตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
<laughs> อุ้ยคุณแจ็คกะลีนถามอะไรคะเนี่ยคะเนี่ย
แรงไม่
มีไหมอ่ะตอนนี้มีคนหนุ่มจีบ
คะ
หรือมันเกินหนึ่ง
มีมีก็มี
และก็ นี่
มีทั่วไปมีมี
มีมีหนุ่มจีบอยู่มีบ้าง
มีผสมเออมีบ้างมีบ้าง เออเรา
ไม่เพราะว่าในกลุ่มแก๊งเพื่อนเราก็มีกันแบบว่าครบแล้วเราไง
ใช่ไงเพื่อนก็มีแนะนำมาบ้างคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็มีบ้าง
แล้วไปขอไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเงินทำไมได้แฟนอ่ะก้อย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
ขอที่ไหนอ่ะ อุ๊ยทำไมรู้อ่ะ
มีแฟนเลยเหรอ
แฟนเลยเหรอ
แม่ แม่เพิ่งเดินผ่านไปตะกี้เลยแม่เพิ่งเดินผ่านไปตะกี้เลยยังไม่รีบยังไม่รีบยังไม่รีบ
ก็ร้อนแล้ว อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้แอปนะยังไม่รีบจริงเออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวทราบ
อ่า
แสดงว่าคนที่คุยก็คือยังเป็นคนที่คุยยังไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ถูกต้องถูกต้องใช่แล้ว
อ่า หรือเราไม่ได้รออะไรใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ชี้นำคำถาม
โอ้
เออรออะไรไหมเหรอคะหนูคิดว่าทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตแบบแบบไม่ได้รออะไร
อืม
ปัจจุบันมากๆแล้วก็อะไรที่ happy มีความสุขก็ก็ใช้ไป
อ่
เออ
แล้วก็เออเราก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรกับอนาคตมากด้วย
า
อ่า
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่กระแสมันยังไม่หมดก้อยรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนแบบ คนที่เชียร์ก็คาดหวังคนที่ให้ก้อยหนีไปก็คาดหวัง
หนูบอกตลอดว่าจริงๆหนูว่าหนูชัดเจนกับตัวเองแต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องมานั่งบอกทุกคนว่าฉันคิดนึกคิดอะไรขนาดนั้นหนูว่า
อืมอืม อืม
เรื่องนี้สำหรับหนูหนูคิดว่ามัน personal มันเป็นเรื่องสองคนใครอยากรู้อะไรก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะแค่นั้นเอง
อ่ะเรียกเรียกว่าตอน
เอ่อเรื่องที่คุณชาให้การแม่ตีบีฟ แล้วมีการพูดออกมาจะกลายเป็นไวรัลถูกออกมาว่าแบบว่าทางเขาบอกว่าถ้าเกิดทำพฤติกรรมแบบนี้ก็จะไม่เอา
อ๋อค่ะ
สื่อมวลชนมองไม่เห็นก้อย
ตอนที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าตอนที่สัมภาษณ์
ตอนที่สัมภาษณ์นิชา
คุณต้องเข้าใจว่ารายการหนูเนี่ย มันสัมภาษณ์เรื่องความรักทุกคน เพราะฉะนั้นนะประเด็นเนี้ยไม่ใช่แค่ณิชาหนูถามทุกหมู่เหล่าขอโทษค่ะทุกๆคนแขกรายการแขกแขกรับใช่แขกรับเชิญทุกคนก็ก็จะถามคำถามในเซตนี้อะไรเงี้ยแค่ว่ามันมีประเด็นในตอนนี้แค่นั้นเองมันก็เลยดันจับมันไวรัลขึ้นมา
อ่ะ อ่ะมันเรียงมามันไล่มาทีละคน
อืม
แล้วก้อยว่าณิชาเขาก็ชัดเจนกับตัวเองนะณวันนั้นที่เขาตอบว่าเขาโอเคกับไม่โอเคหรือไม่โอเคกับอะไร แล้วก็
ก้อยเองได้ได้ย้อนกลับไปฟังคำตอบของเขาในวันนั้นไหมว่าอุ้ยมันมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับช่วงเวลานี้เหมือนกัน
เราย้อนกลับไปฟังเลยว่า
เออ
ไม่ได้ก้อยไม่ได้ย้อนค่ะแต่ถามว่าเห็นขึ้นใน explore บ้างไหมก้อยมีโอกาสเห็นบ้างใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ สิบสามวิ
ใช่
สามสิบสามวิไม่รู้
พี่ พี่พี่เป๊ะมากเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ตัดปุ๊บแล้วก็ข้ามไปอีกคนนึงเลยไปมีนต่อไปเลยคน
เป๊ะ ใช่แต่แต่แต่ก้อยว่าอย่างที่บอกคือตอนก้อยถามมันมันมันไม่ได้ lead ไปสู่อะไรอยู่แล้วไงนะวันนั้นที่ถามก็คือทุกๆคนที่ไม่ออกรายการก็จะเจอคำถาม
แต่รายการพี่ขออนุญาตแต่รายการของก้อยมันก็อยู่ในชีวิตของณิชาเนอะวันที่ขึ้นรถณิชาก็พูดเรื่องความรักที่แบบว่าหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ก็ใช่หนูตอบไงดีอันเนี้ย
เราไม่ไม่เราไม่ซีเรียสใช่ไหมที่คนเอาประโยคนั้นประโยคนี้มาโยงเวลาแบบว่ามันเกิดดราม่าอย่างเงี้ย
หนูว่าคนที่จะซีเรียสไม่ซีเรียสน่าจะเป็นณิชามากกว่า ถ้าถ้าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นคนที่หนูคิดว่าต้องห่วงความรู้สึกคือณิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่หนูรู้จากเพื่อนๆบ้างหรือว่า ว่าณิชาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แล้วก็ก็ว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเอง
อืม
จากที่เห็นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าได้มีการให้กำลังใจกันบ้างอะไรเงี้ยเออหนูหนูคิดว่าเขา
อ่า อืม
เขาเป็นคนที่จะผ่านปัญหาทุกๆอย่างไปได้อย่างดีเพราะเขามีคนรอบตัวที่ที่ที่ดี
อืมอืมอืมแสดงว่าคนที่บอกรายการเราค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง
เพราะว่ารายการเราพยายามให้สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเออเวลาเราถามเราถามในฐานะเพื่อนเขาสะดวกตอบหรือไม่สะดวกตอบยังไงเรา consent ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อให้เขาสบายใจที่สุด
อ่า
แค่นั้นเอง
support ทั้งคู่ด้วยกันยังไงบ้างกับเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น
หมายถึงว่าแบบ
นิชา
โอ้จริงๆบอกบอกพูดตรงตัวก้อยกับณิชาเองได้มีโอกาสเจอหรือร่วมงานกันไม่ได้เยอะแต่ถามว่าเราเราได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อยเช่นแบบอืม เหมือนช่วงก้อยก้อยโสดแรกๆก้อยไปแบบ มีไปโยกไป retreat ไปนั่งสมาธิไปอะไรเงี้ยไปไปเที่ยวคนเดียวณิชาก็จะถามว่าแบบเฮ้ยพี่มีไปที่ที่ไหนที่แบบช่วยช่วยไปเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยก็มีแนะนำกันแค่นั้นเองค่ะใช่
แต่เรื่องส่วนตัวไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เลยค่ะดรีมดรีมจะเป็นคนที่สนิทกับณิชาใช่แต่ว่าตัวก้อยก็คือเจอณิชาตามงานแล้วก็รู้จักน้องน้องน่ารัก